เนี่ยนั่งรถทัวร์หลับมาตลอดทางเลยสักพักมีความรู้สึกเหมือนกับ มีคนเอามือมาจะจับ
เป้าเรา
แล้วไง
บนรถเนี่ยนะ
บนรถทัวร์เลยแล้วคนเยอะแยะ
เช้าเช้าเนี่ยนะ อุ้ยตายทำไปได้ยังไงอะ เมื่อวานนี้คุณขา
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยปากซอยบ้านนี้เองคุณขาที่ปากซอยบ้านเลย
มีอะไร
ทำไมเหรอ
10 รุม 1แทงกันยับ
โอ้โห
โอ้โห
10 รุม 1แทงกันยับแทงกันหน้าตาชี้
แกเห็นเหรอ
กูเห็นจัดจะเลย
เอาแล้วแกไม่เข้าไปช่วยอ่ะ
ช่วยสิ
ช่วยใคร
ช่วยฝ่าย10สิมันได้เปรียบ
เฮ้ย
ลุมเป็น 11-1 กูแทงกันใหญ่เลยผลปรากฏว่าไอ้หนึ่งตายคาที่
ถึงก็ตายเลยเหรอ
ตายคาที่เลย
แล้วตำรวจไม่จับอ่ะ
ตำรวจไม่เห็นเห็นก็จับมาสิ
โอ้โหมันถึงก็ตายเลยอ่ะ
ตายคาที่เลยอ่ะแม่งถืออยู่7 แต้มโป๊3เข้ามาตายสนิท
โอ้แต่วันนี้เซ็งมากเลย
เซ็งเรื่องอะไรอีกคะน้องวุฒิ
นั่งรถทัวร์มาจากราชบุรี
มึงนั่งรถทัวร์อีกแล้วเหรอมีปัญหาเรื่องรถนี่
แล้วก็หลับเที่ยวแบบเพลียตอนคืนเล่นงานมาตอนเช้าก็หลับเนี่ยนั่งรถทัวร์หลับมาตลอดทางเลยสักพักมีความรู้สึกเหมือนกับ มีคนเอามือมาจะจับ
เป้าเรา
แล้วไง
บนรถเนี่ยนะ
บนรถทัวร์เลยแล้วคนเยอะแยะ
เช้าเช้าเนี่ยนะ อุ้ยตายทำไปได้ยังไงอะแล้วมึงลืมตาดูไหม
ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมามีกระเทยนั่งข้างๆเอามือมาจับเป้าผมดูดิอะ
อ้าวก็ไม่ใช่เรื่องฝันนะสิ
เรื่องจริงเลยแหละ
แล้วว่าไง
ดู ผมก็ปัดมือออกเฮ้ยทำอะไรเนี่ยมาจับอะไรเนี่ยเนี่ยเขาบอกขอจับหน่อยเดี๋ยวพี่ให้ตังค์
พูดงี้เลย แสดงว่ากระเทยสูงอายุ
กระเทยก็มีอายุแล้วแหละเยอะแหละ
แล้วเดี๋ยวพี่ให้ตังค์แล้วว่าไง
ก็ถามให้เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวพี่ให้500ผมก็คิดระยะทางเอ้ยมันใกล้ถึงแล้วเว้ย
มันก็เลยไม่เอา
ผมก็ให้มันจับ
เอาป่ะ
เอาสิก็เลยให้มันจับมันจับไปสักพักบีบของผมแน่นเลยเว้ย ผมก็บอกปล่อยปล่อยทำอะไรเนี่ยมันก็บีบบีบไม่ปล่อยยังไงกูก็ไม่ปล่อยถ้ามึงอยากให้กูปล่อยมึงเอามาให้กู1,000
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
ไร้ท์คอมเมดี้สุดยอดในโลกเพีย